พี่น้อง พี่น้อง ฝนตกเดือน 12 พี่น้อง พี่ เอ้ย เบิ่งนี่ มันเฮ็ดหยังกันนี่ ใกล้ฮอดแล้วเด้นี่ ใกล้ฮอดแล้วเด้นี่ โอ้โห ฝนตกเดือน 12 ขี้ลังคากคือมีความสุขแท้ ตีเลขเบิ่งล่ะพี่น้อง เอา โอ้ โอ้ นี่ ตีเลขเบิ่งล่ะ ตีเลขเบิ่งล่ะ เบิ่ง เอา ห่วย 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 เดี๋ยวเด้อ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด โอ้ มันอยากอายคือกันตัวนี้ นี่ เอา หมานไผหมานมันเด้อพี่น้องเอ้ย ลองตีเบิ่งนี่ ลองตีเบิ่ง มันจะเป็นเท่าใดนี่ แต่ว่าบักเถิกนี่ตัวน้อยแฮงเว้ย บักเถิกนี่ตัวน้อย เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ น่ะ เอ้ย เดี๋ยว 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 ฝนตกเดือน 12 เอ้ย มีความสุขคัก <laughs> บักหล้าน้อย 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 มึงคือมีสุข สุขแท้น้อ บักหล้าน้อยเอ้ย เอา งวดสิมาเด้อพี่น้องเด้อ หมานไผหมานมัน หมานไผหมานมัน